ผลิตภัณฑ์บำรุงสายตาซูมีเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับคนที่ห่วงใยสุขภาพสายตาอย่างจริงจัง และคนที่ทำงานโดยใช้สายตาเป็นระยะนานๆ เช่น คนที่ต้องนั่งทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์ และมีสภาวะเสี่ยงต่อความเสื่อมของดวงตา เช่น ผู้สูงอายุหรือผู้ที่ต้องทำงานอยู่กลางแจ้ง ที่มีแสงแดดจ้า คนที่ต้องขับรถกลางคืนบ่อยๆ ที่มักจะถูกแสงไฟรถที่วิ่งสวนมาสาดเข้าอยู่เป็นประจำ ทำให้สายตาต้องทำงานหนัก เมื่อเจอแสงสว่างในลักษณะเช่นนี้
ผลิตภัณฑ์เพื่อการบำรุงดวงตาซูมี่ มีส่วนช่วยในการบำรุงและปกป้องอาการเสื่อมของจอประสาทตา ช่วยป้องกันรังสีจากแสงแดดที่เป็นอันตรายต่อดวงตา และยังช่วยปกป้องเซลล์ของจอประสาทตาไม่ให้ถูกทำลาย โดยการลดอนุมูลอิสระในดวงตาของคนเราได้อีกด้วยค่ะ
แต่ก่อนนี้นะคะ ตาเจ็บ เจ็บแล้วทีนี้ก็เป็นถุงน้ำไปหาหมอ หมอก็นัดวัน ผ่า เจาะออกมาพอเจาะออกมาเนี่ยหมอก็บอกพูดว่า อ๋อไม่รับประกันนะคะ เพราะว่าส่วนมากแล้วมันจะกลับมาเกิดขึ้นอีก แต่นี้เราก็ไม่ได้ป้องกัน เราก็ปล่อยตามปกติ ทีนี้พอมากินตัวนี้มันดีขึ้นแล้วมันแห้งแล้วเนี่ยประมาณสามเดือนแล้ว พอหมอบอกว่าถ้าเกิดประมาณ อ่าสองเดือนที่ผ่านไปถ้าเจาะมาแล้ว ถ้ามันจะเกิดมันก็จะเริ่มเกิดขึ้นมา แต่อันนี้ก็มองกับตัวเองว่ามันไม่มีเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ไม่เจ็บ แล้วสายตาเราดีขึ้น
สั่งซื้อตอนนี้ หนึ่ง กล่อง ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท โปรโมชั่นสุดคุ้มสำหรับท่านเท่านั้น เพียงซื้อ สอง กล่อง ราคา สองพันสามร้อย บาท ห้า กล่อง เพียงราคา ห้าพัน บาท สินค้าจัดส่งฟรี สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร ให้ซูมีคืนความสุขให้ดวงตาของคุณ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม